สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาพาเดินชมสวนกันในช่วงเช้าๆนะครับเมื่อคืนมีฝนตกลงมา ทำให้เกิดความชุ่มชื้นในสวนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ต้นไม้ที่เราปลูกในสวนเป็นยังไงบ้างนะสวนนี้เป็นการปลูกแบบผสมผสานนะครับ มีการปลูกพืชหลายๆอย่างรวมกันอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ ก็จะมีทั้งไม้ผล นะฮะแล้วก็ มีทั้ง พืชที่เป็นผักรวมอยู่ด้วย ก็จะมีการปลูกต้นหอม อันนี้เป็นต้น กระท้อนปุยฝ้ายนะครับแล้วก็จะมีอันนี้เป็นมันพร้าวที่เราเพาะเมล็ดไว้ก่อนที่ ฤดูฝนจะมานะ ตอนนี้ต้นกล้าก็ แข็งแรงดีแล้วก็ได้เอาลงมาปลูกได้ประมาณ เกือบเดือนแล้วฮะ หลังจากที่เก็บหัวเล็กๆของเขามาเพาะชำเอาไว้ก่อนในช่วงฤดูแล้ง เมื่อมีฝนขึ้นตกลงมาเราก็สามารถนำมาลงในแปลงปลูกได้ มัน5 นาทีก็ เริ่มเติบโตขึ้นมา ได้ระดับหนึ่งนะ ก็จะผสมผสานรวมกันไปนะฮะมีต้นหว้าด้วย น้อยหน่า ตอนนี้ก็เริ่มมีลูกติดลูกแล้วครับ จะ พาไปดูใกล้ๆนะฮะ เดี๋ยวมาดูน้อยหน่ากันนะครับ น้อยหน่า ปีนี้จะรู้สึกว่าจะติดลูก ค่อนข้างเยอะเลยนะ เนื่องจากว่าต้นของเขาอยู่ริมบ่อ ก็จะมีการติดลูกได้ง่าย หากได้น้ำในช่วงหน้าแล้งน้อยหน่าก็ดอกจะไม่ร่วง ในลักษณะแบบนี้ครับ ติดลูกเยอะ ตัวนี้คือส้มสายน้ำผึ้ง จากการเพาะเมล็ดนะเวลาเราซื้อส้มมา เมื่อเราทานไปแล้วเราก็จะเก็บเมล็ดมาเพาะ แล้วก็ นำมาลงปลูก เราก็จะได้ต้นส้มแบบนี้นะ จะปลูกรวมกันไปกับ ต้นพืชต่างๆนะฮะ ผักขมเองที่นี่ก็ จะอนุรักษ์เอาไว้เพื่อเอาเมล็ดขยายพันธุ์ต่อ ก็จะปลูกรวมกันไปแบบนี้นะครับ การปลูกนี้นะครับ เราก็จะใช้การปลูกแบบ ผสมผสานกันไปนะครับ ระหว่าง ไม้ผล แล้วก็ปลูก ไม้ล้มลุกเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะมีการปลูกมันเทศปนไปกับ ในช่องว่างของสวนที่เป็นไม้ผลต่างๆนะครับ ก็จะปลูกปะปนกันไปแบบนี้นะครับ เป็นการผสมผสานของการปลูกพืชนะฮะ เอาไว้ให้เพื่อนๆไว้ใช้เป็นแนวทางนะครับ ในการปลูกพืชผสมผสานนะใช้พื้นที่ไม่มาก ก็ปลูกได้หลายอย่างนะฮะ ในแปลงนี้ก็จะเป็นการปลูกมันอ้อนนะครับ มันอ้อน ก็จะเริ่มขึ้นมาแล้ว ก็จะมีเถาของมันอ้อนขึ้นมาด้วย อันนี้ก็จะอยู่รวมกับ ในระหว่างของต้นมะม่วงนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะมา เจาะลึกกันเรื่องของการปลูกมันอ้อนผสมกับในสวนผลไม้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไป อีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้ แวะมาให้ชมกัน ในเบื้องต้นก่อนนะฮะ